ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เบาแจ็คอยู่ที่ปากทางพัทยากลางนะครับท่านผู้ชมบนสุขุมวิทนะครับ ช่วงนี้กำลังช่วงพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินนะครับ เดี๋ยวเบาแจ็คจะไปเก็บบรรยากาศเนาะเป็นจะได้พ่องเนาะ เดี๋ยวตามเบาแจ็คมาเนอะครับ เบาแจ็คใส่แมสเลยเนอะครับท่านผู้ชมใส่ที่ปิดปากด้วยนะครับเพื่อป้องกันตัวเองด้วยนะครับ ออกนอกบ้านมานี่เราก็ต้องป้องกันเราด้วยเนาะ ตรงนี้ก็ถนนสายพัทยากลางนะครับช่วงนี้ยังช่วงปกติอยู่นะครับท่านผู้ชม เพราะช่วงกลางวันนี้ก็ เปิ้นก็ออกมาทำมาหากินกันเนาะ แต่ช่วงประมาณหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปจนถึงเจ็ดโมงเช้านะครับ ก็เปิ้นก็สั่งให้ว่าห้ามออกนอกบ้านนะครับถ้าไม่จำเป็นนะครับท่านผู้ชมช่วงอาทุ่มนะครับจนถึงเจ็ดโมงเช้าอะครับ แต่เบาแจ็คก็ขอ มาทำคลิปนิดนึงนะครับเพราะว่าอยากจะรู้นะว่าสถานสถานการณ์ตั้งนอก มันเป็นจะใดอะครับ แต่เราออกมาเราก็ต้องป้องกันเราตัวเองเนอะ พยายามอยู่ห่างๆผู้คนก่อนนะครับช่วงนี้นะครับ หลายที่นะครับ ปิดนะครับ ปิดเพื่อป้องกันเนาะ ตรงนี้ก็คือ ตรงช่วงพัทยากลางนะครับ ไฟแดง รถงามๆมีเปลือะเปเตอเลยเนี่ยดูดิ ดูสีดำเบาแจ็คชอบสีดำอะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเบาแจ็คจะขับรถอ่าตลอนสายสองเนาะพัทยาสายสอง แล้วก็จะขับรถเลียบชายหาดไปนะครับท่านผู้ชม ไปจนถึงพัทยาใต้เดี๋ยวดูก่อนนะครับตรงพัทยาใต้นี้เปิ้นฮื้อเข้าไปก่อนเนาะ ยังไงยังไงก็ดูคลิปของเบาแจ็คอยู่ที่บ้านกันนะครับ บาร์เบียร์สถานบันเทิงปิดนะครับ อันนี้เราจะใกล้จะถึงอาพัทยาสายสองแล้วนะครับ พัทยากลางนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเลี้ยวขวาเนี่ยครับ ถ้าขับตรงไปก็เป็นชายหาดพัทยากลางนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนที่โควิดยังบ่มานะแถวนี้นะครับท่านผู้ชม นักท่องเที่ยวนี้นะเปิ้นเดินเพ่นพ่านเดินเพ่นพ่านไปเพ่นพ่านมาเนาะ เมื่อกี้ผ่านซอยหกแล้วนะครับบาเบียก็ปิดนะครับ เราจะขับรถนะบาลงแวะที่ไหนนะครับท่านผู้ชมคือว่าขับรถอย่างเดียวเลยนะครับ จะไม่จอดแวะตรงไหนนะครับ แค่มาเก็บบรรยากาศเนาะให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ พอถนนนี่กะ โล่งโล่ง อันนี้ก็ห้างเนาะ ห้างทเวนตี้วัน ปิดเหมือนกันนะ ใช่ห้างนี้ก็ปิดนะครับท่านผู้ชม สภาพแบบมันต้องยอมรับกันเนาะครับท่านผู้ชม เรา มาบ่นมาจมมันก็เหมือนกันนั่นแหละครับ มันต้องรับสภาพกับธรรมชาติที่เกิดขึ้นน่ะ โทษใครบ่ได้หรอกครับท่านผู้ชมตรงนี้ ก็ยังมีนักท่องเที่ยวที่เปิดมาก็ยังมีเนาะก็มาถ่ายรูปประมาณเนี่ยครับตรงชายหาด และช่วงจังหวะเหมาะเจาะพอดีเลยเปิ้นทำถนน นะครับร้านอาหารบางร้านเปิ้นก็ปิด เดี๋ยวจอดตรงนี้แป๊บหนึ่งเนาะเบาใจขับรถนะบ่าลงแวะที่ไหนนะครับท่านผู้ชมมาออกกำลังกายกันก็มีครับท่านผู้ชม พอดีเบาแจ็คเห็นพระอาทิตย์มันงามไง พระอาทิตย์มันงามเออเออมีถังขยะ ขวางอยู่ตรงหั่นแหมหะ เดี๋ยวกันขยับกันถังขยะมันเติก โอเคไปที่อื่นต่อ โอ้โหก็ยังมีคนมานั่งเหมือนกันนะแถวนี้นะ ตรงนี้ก็คือพัทยากลางนะครับชายหาดพัทยากลาง โอเคขับไปพัทยาใต้เลยนะครับ เห็นครับบาเบียเห็นปะเขาปิด โอเคนักท่องเที่ยวเปิ้นเอ่อ บ่เชิงนักท่องเที่ยวหรอกคนไทยเขานี่แหละ เปิ้นก็มานั่งเนาะมา ก็ระวังระวังกันด้วยเนอะระวังระวังกันด้วยเนอะ
โอเคนะครับสำหรับพัทยานะครับคลิปนี้บ่าวแจ็คเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้ามีอะไรอย่างนะท่านผู้ชมคอยติดตามช่องบ่าวแจ็คพาตลอนไทยแลนด์ตัวนะครับ